นี่ครับทุกคนวันนี้เราจะมา ทำภารกิจอันนี้กัน ไปกันเลย โอ้แมปยังไม่โหลดเลย เออแมปยังไม่โหลด ไปกันเลย จริงๆอ่ะตอนแรกกะว่าจะมาทำไอ้รถ เนี่ยเนี่ย เอส เอส ซี คันเนี้ย เอส เอส ซี โททาร่า ไทเกอร์ แต่ งบประมาณยังไม่ถึงค่าโอ้โห นี่สามล้าน นี่ล้านหนึ่ง นี่ล้านสี่โอ้โหห้าล้านกว่าห้าล้านเกือบหกล้านเลยมั้ง อ่ะไปกันเลยเนาะ นอกเรื่องเยอะแล้วไป ไปไปหลังต่อไปกัน โอเคใกล้ถึงหลังต่อไปแล้วนี่ไงมา ไปเราไปหลังต่อไปกันเลย มาแล้ว ถึงแล้ว จื๊บ ไม่รถเราอย่างที่เลย จะจะมาซื้อเนกิล่าคันแรกกันนะแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไป เดินมาหาเอวเดินมาหาเอวเดินมาหาเอว อุ้ยเดินรถคันนี้แกมีเอาเอาคันนี้จ้า เปลี่ยนสีสีดูน่าแย่มากเลย มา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  กีแต่งรถ ไปไปหลังต่อไปกัน ขออนุญาตตัดนะทุกคนจะได้คลิปจะได้ไม่นานมาก อ่ะ ใกล้ถึงแล้ว แล้วก็เหินลงตรงนี้กดนิดหน่อยอื้อปัง มืดว่ะ มาเปิดกัน เฮ้ยเฮ้ย โอเคได้ ไปบ้านหลังต่อไปกัน โอ้ยโอ้ยความความ ตะกี้รถคว่ำไปเลยจ้า เฮ้ยหนาว สี่โอ้ my god เอ้าจะขี่ไปไหนนี่ ไปหาบ้านซันต้ากัน เดิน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 ไปเดินเดินไป ก็จะเจอกับเอลแล้วก็กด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  คลิปนี้น่าจะเอาประมาณสักสองร้อยนะ สองร้อยพอ แต่งตามพี่โทนี่สนิป ระหว่างนี้ก็จะไม่พูดอะไรนะ ให้ฟังเสียงรถกันไปยาวๆ ใช้ดีได้ไหม อ่ะ ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะ เกินมาสิบเจ็ด ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สวัสดีครับผม